หนึ่ง สอง สามโอ้ย
เอาไงแบบนี้ เออบ่แม่นสองบ่เบิ่ง
ดู อันนี้พี่น้องเช้านี้บอกเคพามาเก็บหอยเชอรี่น้ำแห้งมันแล้วพอดี
หน่วยเดียวหน่วยเดียว
ลงไวมาก ก็เลยเลาะเบิ่งหอยเชอรี่หาของอยากของกินยามเช้า
สวัสดียามเช้าเด้อจ้า
ยามเช้า
มื้อนี้มาหาเมนูก่อนก่อนที่จะไป สวนคือเก่าหอยเชอรี่ มุมเดิมที่เดิม
เชอรี่ ฉลอกฉลอกเชอรี่
แต่เท่าที่ย่างมาสังเกตเบิ่งก็บ่ค่อยอยากมีเลยได้เนาะ มันไปใส่เบิดเราบ่เคน
เจ้า เจ้ามาเก็บพอข้าเจ้าพ่อ คนก็หาอยู่หากินคือกันนั่นแหละ เอ๋
หน่วยที่สอง บ่ขาดสิบ บ่ขาดสิบกับพอก้อยพอทำเมนู
นั่นแหละ
ได้จังหน่วยละ สอง
ไป นะอี ลงไวเกิน มีแต่ไข่ ไข่หรือปะไว้ตัวไหนเนี่ย
<laughs> เห็นแต่ไข่
กินมาตลอด
บ่เบิดดอกหอยเชอรี่ฮะกินอะไรก็บ่เบิด
เราเปิดกันผมได้
ไป บรรยากาศ ของวันศุกร์ที่ยี่สิบหกได้มือนี้เนาะ นี่พี่น้องท้องฟ้า สวยขนาดเลย บ้านพี่น้องเดี๋ยวเป็นอะไรแน่บ้านสติ๊กฝนตกลินลินจ้ะบ่ถึงกับแหง ลิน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 กลางคืนค่ะนี่ดิพอแต่ดินลาย บ่พอเป็นน้ำเป็นตอนจ้ะแต่ก็ยังดีที่มันตก โอ้น้ำลงก็ลงน้ำหอยก็ได้เนาะ
เออ
บ่ว่าแต่ปลา
ไปคู่ไปคู่ ดิ
สองหน่วย
เนี่ย จมไหม จมไหม
หน่วยน้อยๆเนี่ยลูกหอยเชอรี่ใช่ไหม
ใช่แต่ติ๊ก
อืม สามหน่วยลงไปละ
นี่นี่นี่ก้อนหิน
ที่ไหนนี่นี่
นี่นี่นี่ อยู่แบบนั้นบ่เห็นไม่ต้องหินนี่หิน
หาอยู่หากินซะก่อน เอาไปก้อยพี่น้องจ้าโอ้โหเห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่พี่
ล็อกไปสิ
เอาไปไว้ก้อยเอาไว้ใส่ลาบเทา เอาไว้แกง แกงกะทิแกงพริกได้บัดเนาะ
นี่ดีนี่ดี
รังสรรค์เอาโลดหาไว้ก่อน เดี๋ยวนกปากห่างลง เบิดได้นี่โอ้หลายอยู่แถวนี้โอเค
พอดีพอดีพอดีเต็มเลย
นั่นแหละ หน่วยในตุยละ
ตุยแล้วหงายท้อง สอง หนึ่ง สอง สามโอ้ยตาย แล้วตายแล้ว
เปลือกสามพะนะ เห็นอีกแน่
ก้อนหิน อากาศมันค่อยๆนะ
เป็นอึมครึมครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวบดเดี๋ยวแดด แต่ว่าอากาศแบบนี้ทำไปตาเอ็ดเวีย
ได้เอาไปเอ็ดเวียกยามแต่ก็แดดยามหัน
จริงไปพอตัดสินใจจะไปเอ็ดเวียกผัดแดด
อยู่ข้างนอก
เมื่อวานนี่ก็ไปตัดคือเก่า เออตัดโคนปาล์ม <coughs> มือนี่ก็ไปคือเก่าจ้ะ ช่วงนี้ก็จะได้รับชมแค่ มือละคลิปหรืออาจจะไม่มีบางมือกันเพราะว่าพากันไปสวนไปนาจ้ะถ้าสิถ่ายตัดหญ้าตัด สวนบุเป็นตะเบิ่งเนาะพี่น้อง
เต็มเลย
มันเหมือนมันแบบ มันก็ไม่ได้มีสาระอย่างมากมาย ไอสาระมันก็บ่มีดอกอันนี้ก็ได้ พาหาอยู่หากินนี่ล่ะ
ดูดิ
โอ้ยพุ่นนะสองหน่วย
โอ้เอเล่
เออ
โอ้ที่หลาย
โอ้หลายอยู่หลายอยู่บ่เคน โอ้มันมาอยู่ฝั่งนี้เนาะ
โอ้หน่วยบ่ไง พูดอ่ะ สองหน่วยเต็มกำ
เพียตะคุ่มตะคุ่มอยู่พี่แม่นเบิดตัวนี้
นี่หนึ่งเด้อ ซ่อนแต่เพิ่นใหญ่ คุ้ม
ผู้ฝั่งผู้กับแม่นเบิดบ่เคนเลยตะคุ่มตะคุ่มอยู่
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเลาะลง
ป้าโต นี่บ่ติดเกือบขนาดบ่
สิบหน่วยสร้างหน่วยเข้าไงแล้วก็มีนี่ดิ
ที่ไหนโอ้โอ้โอ้เขาเบิ่งเนี่ยเขาเบิ่งเนี่ย
นี่ดิ นี่ดิ
เออจักกะมันไปฝังตัวแบบนี้เบิดแล้ว
นี่
หรือว่าเขาไงเบิดแล้ว
นี่
นี่ดิ เพราะที่เราหามันบ่เจอเลยนี่ย่ามันเข้าไงแบบนี้ เออบ่แม่นสูงบ่เบิ่ง
นี่ดิ อันนี
หน่ว้ยเดียวหน่วยเดียวเริ่มเข้าไงแล้วพี่น้องจ๋า
น้ำแห้ง
สัญชาตญาณน้ำแห้งเนาะนี่
น้ำแห้ง
อีกหน่วยนึง
โอ้คืออย่างนี้
ยามเข้าไงก็พาพี่น้องมาหาอีกคือเก่า
หนึ่ง สอง
ยังยังยังดิ ดิ โอ้เก็บยาวๆเลยแถวนี้
โอ้หลายอยู่
เปิดระเบา
ยังยังยัง ยังยังไง อึ๊บ โอ้ทำบกหุ้มสัก
เออ
ใดก็ได้
สามสิบกินทันหาหน่วยก็พอ
<laughs> ก้อยเพื่อไปซอยไปอย่างฮะมันได้หลายได้
แต่มาแล้วเฮากะ แม่นแต่มาแล้วเฮาก็เก็บไปเลยเวลาเฮาเอาไปต้มมันจะได้ต้มเธอเดียวทำเธอเดียว
เยอะ
แช่ตู้แช่ฟิตไว้
ดูดิข้างหน้า โอ้โห สองสามหน่วย อ่าหัวเหลืองด้วยอันนี้
เขาเอิ้นว่าเชอรี่สีทอง มันสิปนมาอยู่นำ อันนี้หันบ่หลายดอกแต่ก็สิได้เจออยู่ มาแล้วก็พากันเลาะสำรวจนำจ้ะ หาหมายไว้ตกปลานำ
ก็มีไอ้ใหญ่
ในครึ่งเป้แล้ว แต่ก็ เลาะไปเรื่อยๆตามสายน้ำ ตามที่เคยได้ ไม่ค่อยอยากเห็นแล้วจ้ะ บ่คือช่วงน้ำหลายๆเต็มเลย เราเอาแป๊บเดียว
ขึ้นบาน
หลายกว่านี้หะนะ อันนี้หัน น้ำแห้งแล้วว่ามันจะมารวมกัน กระจุกเดียวบ่แม่นตัวนี้ มันหายไปเลย ไอ้เลาะไปต่อทางพุทธแต่ถ้าถามว่าได้พอกินแล้วได้พอกินแล้วจ้า แต่ก็มาแล้วก็ให้ได้เพิ่มอีกก็เอาหะนะ
เลาะเรื่อยๆ
จะได้ต้มหม้อใหญ่ๆแกะล้างเธอเดียวเลย แต่ก่อนน้ำได้สองขางนี้เนาะบอกเคน
นี่แต่น้ำ
นับมือแล้วแห้งไปเลยเข้าหน้าหนาวก็ หาหอยเขาไงกบเขาไงแล้วบัดนี้
แม่
หน่อไม้หันเป็นต้นเบิดเลยเด้อจ้ะนี่เห็นบ่ เป็นแบบนี้เบิดเลย
เที่ยว ออกไป
มุมใดที่มีคนหาใบบอดมันก็ยังมีแหนงให้เกาะอยู่ดอกแต่มุมใดที่คนบ่ได้เข้าคือมุมนี้น้ำท่วมเนาะ มันก็คือสิบ่มีแหนงให้เฮาเกาะแล้วแหละมันเป็น
เป็นกอไปแหละ
แม่นเป็นกอเป็นใบเบิดเลยเนาะ
อืม
ขับรถบอกเคนแนมไปเห็นเพิ่นว่า มีมีมีเพิ่นนะก็จอดเลย เอาตัวนึง อันนี้ ตัวน้อยปล่อยมันให้มันโตสักก่อน
อ่ะ
ตัวเดียวนี่บ่
อ๋อแล้วมีตัวเดียว
ตัวเดียวก็เอา โอ้ปาล์มเพิ่นใหญ่เลยทางนี้พี่น้องจ้ะ สวนปาล์ม บ้านสติ๊กสวนปาล์ม เกิดหลายเลยเด้อ
เออหล่ะ
สวนยางบ่ต้องเว้าถึง สวนยางแห้งหลาย แต่แถวนี้มันส่วนมากมันจะเป็น เขาเอิ้นว่าหยัง ที่ลุ่มเนาะที่รับน้ำ บางคนเพิ่นปลูกกะตุยเบิด ขนาดกองดินเลยค่อยเอามาปลูกก็ยังตุย
น้ำเนาะ
เออเพิ่นก็บ่ท้อเด้เพิ่นก็เอามาปลูกใหม่ เท่าที่สติ๊กกลับมาอยู่บ้านนี่สามปีเต็มเลย เพิ่นปลูกนี่ยันเทื่อที่สามเลย
ลูกสาวที่
โอ้ต้นนึงก็หลายร้อยเด้ต้นทุน เผื่อมันสิใหญ่เผื่อจะได้ผลผลิตเนาะ
ได้สองหน่วย
เออไปข้างหน้านี่สติ๊กที่ถ่ายให้เบิ่งสวนปาล์มเพิ่น ตุยคุปีเพิ่นก็เอามาปลูกใหม่คุปี นี่
เนี่ยสาม
บัดหน้าน้ำมามันก็ท่วม แล้วก็ตุย <laughs> ปลูกใหม่อีก ขนาดกองดินมาเลยนี่ค่ะ
ปลูก
นี่เนี่ย
มันได้เห็น เห็นเป็นตัวหงายท้องตรงนี้ข้างล่างแบบนี้
เหลือแต่เปลือก ยังใส่นกกิน
หลายหลายแบบนี้
ท่อในบ่องของยกยอพี่น้องจ๋า ตรงที่เรายกยอ สติ๊กก็ยืนอยู่บนถนนผู้ยกอยู่นี่ ตอนนี้น้ำสิแห้งแล้ว พากันเลาะมาเรื่อยๆมาเจอผีพ่วนซุกจ้ะบัดนี้ เอาจริงๆมันเบิดฤดูเลยได้บานสติ๊กค่ะ
เป็นลาบบ่เป็น
แม่นยันเป็นละ ตาดีขนาดเลย เห็นเครือเพิ่นก็สังเกตเบิ่งจ้ะ แต่ตามที่สาวติ๊กเคยไปเก็บหามันซุกหล่นเบิดเลย ห้วยเบิดเลย ถ้าถ้ามันบ่หล่นเบิดมันก็วายเบิดเลยจ้ะห้วยห้วยหรือวาย ดิบก็ยังผู้ข้างในผู้โชนึง
ต้นนี้ดิบไปยัง
เอ้าเหิมก็ยังให้ดิ อะไรที่หมดฤดูแล้วมันก็จะอยากกินนะพี่น้องเป็นคือกันบ่ ตอนมันเต็มต้นอยู่หาบ่ได้อยากเด้ เบิดฤดูแล้วคือจังอยากบัดนี้โอ้ย มนุษย์มนาสิเทม่วงมักอหย่างก็แล้วแต่ ดิ ผีพวนมีอีกบ่
มัน มันเขียวเนาะเขียวอันนี้นะ
หน่วยเขียวบ่
เขียว อืมหมักน้อยๆ
เขียวเหิม
หาก็ออกเส้นนี้
เออ
นี่ดิ
แต่คนส่วนมากเพิ่นอยากกินหน่วยเขียวหน่วยซุกหน่วยเหิมหั่นแหละเพิ่นว่า เพิ่นบ่อยากได้หน่วยซุกบางคนก็ เขียวก็ยังเนาะ
ทุกคน ย่างต้นนี้
ยังเห็นอยู่แต่เราเมื่อกี้สติ๊กแนมเห็นอยู่หน่วยนึง
เขียวอยู่ ข้างในตั้งหลาย
บ่
เขียว
ช่อเขียวไปใส่แล้วว่าเมื่อกี้นี่สติ๊กเห็นอยู่โอ้นั่นเด่นนั่นเด่น
เย็นดึง ดึงไปแล้วก็
เอออยู่ข้างในหั่นแหละ แต่ในกล้องบ่เห็นดอก ไปไปเบิ่งหอยแบบนี้ ไปเบิ่งหอยที่เราเก็บได้ ได้หมักผีพวนมาช่อนึง เห็นแม่นเบิดเลยจากข้างทางนี่ ต้นหมักผีพวน
อืม หลายอยู่
โอ้ยเหลือกิน
เหลือ ได้แค่ตู้เย็นไว้พุ่นแหล้วกินบ่หมดดอกก้อยก็ได้
แม่นได้ กินก็ได้กินสองคาบสองมื้อพอแล้วเนาะ
<laughs> แม่
นี่แหละแต่ว่าบ่ได้ไปต้มให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าบ่ได้พาไปไปทำเมนูพาจะหามื้อนี่
มีอีกบ่หอย
กับถ่ายบรรยากาศนี่แหละ
ไม่มีอีก
ประมาณนี้แหละจักสิไปทางไหนจ้ะก่อนที่สิไปเข้าสวนเอ็ดเวียกเอ็ดงานกะ มา
อยู่หากินซะก่อน
หาอยู่หากินซะก่อน บ่เจอเพิ่มนะอ่ะเสร็จแล้วเฮากะลาบ่เอ้ยลาพี่น้องเมื่อแล้วเบาเคน
ครับผมเอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยเด้อแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ